นอนลูก หนูต้องนอนในบ้านดินมั่งนะลูก ลูกด่าง หนูไม่ได้นอนในบ้านดินนานมากแล้วนะลูก ติดผ้าห่มซะจนไม่นอนบ้านดินเลย บ้านใหม่หนูก็ไม่วิ่งเล่น เมื่อก่อนออกมาอึฉี่บ้างหลังๆหนูก็ไม่ออกมาอึฉี่เลย ย่าต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ส่งหนูเข้าบ้านโน้นทีบ้านนี้ทีทั้งคืนนะลูก นอนนะลูกนะ บ้านดินย่าก็ล้างสะอาดแล้วไม่มีกลิ่นฝุ่นไม่มีกลิ่นอะไรแล้ว หนูก็ปกติดีหนามไม่ตั้งเลยนี่ลูก แต่ไม่ยอมนอน นอนนะลูกนะ ด่างลูก สงสารจังเลยลูกเอ้ย ถ้าหนูนอนผ้าห่มแล้วหนูก็สบายเกินนะลูก อั้นฉี่อั้นอึ อยากบอกทุกคนว่าลูกด่างติดผ้าห่มมากค่ะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ตอนหัวค่ำประมาณสองทุ่มต้องส่งเข้าบ้านเก่าเพื่อให้เขาอึก่อน เพราะถ้าให้นอนในผ้าห่มบ้านใหม่เราก็ไม่ยอมออกมาอึเลย แต่บ้านเก่าถ้าส่งเขาเข้าไปไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเขาก็จะอึฉี่ ทำไมลูก <laughs> เดินมาที่โทรศัพท์ อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ